ในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าต้องการนิพพาน ก็พยายามปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าอันดับแรกใช้อานาปานุสติกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานุสติกรรมฐานนี่ลมหายใจเข้าออกพระเจ้าทำมาได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่7 เดือนนี่ใช่ ทำมาตั้งแต่เล็กๆเมื่อใช้อานาปานุสติกรรมฐานคือรู้ลมหายใจเข้าออกการรู้ลมหายใจเข้าออกนี่มีประโยชน์มาก สามารถระงับนิวรณ์ทุกอย่างได้ แล้วก็จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว แต่ว่าในเมื่อเราฝึกมันก็ได้ประเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็หายไปบ้างเดี๋ยวก็ได้บ้างเดี๋ยวก็หายไปบ้างนี่เป็นของธรรมดาต้องต่อสู้กัน นั่นนะเข้าถ้าวิธีจะปฏิบัติให้ได้ดีจริงๆนะลองดูก็ได้ใช้วิธีนับ หายใจเข้าหายใจออกพร้อมคำภาวนา1 2 3 4 5 ถึง 10แต่คิดว่าถ้ายังไม่ถึง10จิตมันคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรก เราจะขึ้นต้นใหม่ให้มันคิดให้ได้10ให้ได้ <coughs> ถ้าทำอย่างนี้จริงๆก็มันก็ไม่นาน อย่างช้าสัก3 เดือน 200-300มันยังไม่ไปไหนเลย ฉันลองแล้วนะ ไอ้ที่พูดนี่ลองแล้วนะไม่ใช่ไม่ลองนะ มันยังอยู่ตามสบายถ้าเป็น100 200 300มันยังอยู่เฉยๆการอยู่เป็นร้อยๆแสดงว่าจิตทรงสมาธิได้นาน จิตขณะใดที่จิตทรงสมาธิอยู่เวลานั้นจิตว่างจากกิเลส <coughs> ตอนนี้เมื่อจิตทรงสมาธิอยู่ถ้าจิตลดกำลังมานิดหน่อย ปัญญามันจะเกิดตอนนั้นคำว่าปัญญาเกิดหมายความอารมณ์มันจะเกิดเอง มันจะค่อยๆเห็นโทษของการเกิดในเมืองมนุษย์ เห็นโทษของอบายภูมิบ้างเห็นโทษของมนุษย์บ้างเห็นโทษของการเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมบ้าง เพราะการเกิดเป็นเทวดากับพรหมนี่มีความสุขจริงแต่ว่าอยู่ไม่นานก็ต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่เป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้าง <coughs> แน่นอนไม่ได้ ในเมื่อปัญญามันเกิดมาเห็นทุกข์ตัวทุกข์ปัญญาตัวนี้มันตัวตัดกิเลสจริงมันจะตัดทีละน้อยจะมีความเข้าใจทีน้อยนะค่อยๆเห็นทุกข์นะ ทีแรกก็เห็นไม่มาก หนักเข้าหนักเข้าหนักเข้ามาจะเห็นหมดทุกอย่างเห็นว่าคนที่เดินไปเดินมาทุกคนเดินไปเดินมาเพราะความทุกข์ ใช่ไหม ถ้าไม่มีทุกข์เขาก็ไม่ไปไปธุระหาเพื่อนไปขอยืมสตังค์บ้างไปทวงหนี้บ้างหรือไปชำระหนี้บ้าง มันทุกข์ทั้งหมดนะ ทุกข์ไหม การไปทำงานทำการก็หวังจะได้สตังค์มาใช้มันก็ต้องเหน็ดเหนื่อยก็เป็นความทุกข์รวมความคนทุกคนเป็นทุกข์มันจะค่อยๆเห็น